ข่าวดีเฮทั่วไทยหลังวันที่ 15 หรือหลังสงกรานต์นี้ เงินเข้าเพียบไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนและเราชนะนะคะ สามารถกดเงินสดใช้ได้ไหม ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง มาฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอยู่มาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ข่าวดีเฮทั่วไทย หลังวันที่ 15 เมษายนนี้เงินเข้าเพียบ กดใช้ได้และไม่ได้นะคะ จะเป็นเงินอะไรก่อนไปรับชมก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกดแล้วนะคะ ก็จะได้รับแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆกันไปเลยทุกวันนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะก็ หลังสงกรานต์นะคะ ก็จะมีเงินเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนแล้วก็เราชนะผู้พิการก็ได้ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นเงินที่เข้าบัตรคนจนนะคะ ซึ่งใครหลายๆคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามันจะมีเงินเข้านี้นะคะ แต่วันนี้เราก็จะมาแจ้งเตือนท่านอีกรอบนะคะ ก็จะเป็นค่าน้ำประปาใช้ฟรีนะคะถึงละเดือนละ100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยไปลงทะเบียนนะคะ จะต้องลงทะเบียนไว้ก่อนนะคะ ที่เว็บไซต์ของการประปานครหลวงหรือการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ และจะต้องได้จะได้แค่หัวหน้าครัวเรือนเท่านั้นนะคะ2นะคะก็คือค่าไฟฟ้าฟรีนะคะ230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ก็เงื่อนไขเช่นเดียวกันกับค่าน้ำประปาเลยนะคะ เราจะต้องไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์เขาก่อนนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะ จะต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์230 บาท เราต้องสำรองจ่ายไว้ก่อนนะคะ และหลังจากนั้นวันที่ 18 เมษายนนะคะ เขาก็จะโอนเงินสดเข้าให้บัตรคนจนของเรานะคะ เราก็สามารถไปเช็ควงเงินแล้วก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ หรือว่าจะรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐก็ได้นะคะ และในวันที่ 22 นะคะ บัตรคนจนก็จะมีเงินเข้าอีกนะคะ 200 บาท เป็นเงินสดกดใช้ได้หรือรูดซื้อสินค้าก็ได้นะคะสำหรับผู้พิการนะคะที่ มีบัตรคนพิการแล้วก็มีบัตรคนจนด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีบัตรคนจนแต่เป็นคนพิการก็จะไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ จะไม่ได้ทุกคนนะคะ จะได้เพียงคนพิการที่มีบัตรคนจนและบัตรคนพิการเท่านั้นนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น เงินเราชนะนะคะ ซึ่งจะได้คนละ 7,000 บาทอยู่แล้วนะคะ ก็จะสามารถใช้จ่ายได้ในวันที่ 22 เมษายนนี้นะคะ กระทรวงการคลังได้แจ้งออกมาแล้วนะคะ คลิปก่อนแม่บุ๋มก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ ว่าจะสามารถใช้จ่ายได้ในวันที่ 22 เมษายน 64 นี้ค่ะ และท่านสามารถสะสมไว้ใช้นะคะ ภายใน 31 พฤษภาคม 64 นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะบริหารการใช้เงินนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาเพียงแค่ 1 เดือนกว่าๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราได้ 7,000 บาทมาเราก็สามารถไปซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ และสำหรับกลุ่มคนที่จะใช้จ่ายในวันที่ 22 นี้นะคะ คือจะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนภายใน 8 มีนาคมนะคะ ถึง 26 มีนาคม 64 เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถมีสิทธิ์ได้เงินแล้วก็มีสิทธิ์ใช้จ่ายในวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ เขาก็จะให้เป็นกลุ่มๆไปนะคะ ที่ผ่านคัดกรองเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ค่ะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่บุ๋มเนี่ยอธิบายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ พอทราบข้อมูลก็สามารถตอบคอมเมนต์แทนแม่บุ๋มด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันปิดกั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปตอบหลายๆคอมเมนต์หรือกดถูกใจหลายๆใครหลายๆคนมันก็อาจจะโดนปิดกั้นนะคะ สำหรับคลิปข่าวนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นจะรีบนำมาแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะ